เอาละ วันนี้ผมก็จะมาทำมะขามป้อมแช่น้ำปลา มันก็จะสามารถแก้เปรี้ยวกับแก้ขมได้ มะขามป้อมมันก็เขียวแล้วใช่ไหม แล้วหลังจากผมหั่นเสร็จนะ ผมก็เอาเม็ดนะไปเพาะปลูกเป็นต้นนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาห่อทิชชู่เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาชิ้นมะขามป้อมนะครับ ใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ โอเค ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เหลืออีกไม่กี่เม็ดนะครับ สู้ๆ ครับ โอเคครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ ผมก็ต้องใส่พริกป่นที่ว่าผมทำเองครับ บดเองโดยไม่ต้องไปหาซื้อครับ ว่าที่ว่าเราหาซื้อมันมีสารเคมีครับ ผมก็เลยบดเอาไว้เองเลยครับ แล้วก็เทไปให้หมดนะครับ โอเค จากนั้นก็ใส่น้ำปลาตราหอยเป๋าฮื้อไปครับ ใส่ให้มันกลมกล่อมนะครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ต้องคนนะครับ แต่ว่าต้องค่อยๆ คนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหกครับ แล้วก็แถมมันยังเผ็ดยังเหม็นด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำปลามันก็ต้องเหม็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เหม็นจนแทบอ้วกครับ มันเหม็นคาวครับ โอเคครับ แล้วจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วครับ โอเค โอเค ดูสิครับ ดูน่ากินมากครับ ผมว่ามันต้องมาดูเหมือนยำมะขามป้อมด้วยนะครับ แต่นี่มันเป็นแค่มะขามป้อมแช่น้ำปลาครับ โอเค เราจะพร้อมกินกันแล้วนะครับ แล้วก็ไปเลยครับ ชิ้นแรกครับ โอเคครับ เราก็จะเอาละ ชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สามครับ เอาละ ชิ้นที่สี่ครับ โอ้โห ตอนนี้มันเริ่มเผ็ดแล้วนะครับ ชิ้นที่ห้า แซ่บจังเลยครับ โอ้ แซ่บ ชิ้นที่หก ชิ้นที่เจ็ด ชิ้นที่แปด โอ้โห เริ่มเผ็ดแล้วครับ โอ้โห น้ำตาไหลแล้วครับ แล้วก็ ชิ้นที่เก้า โอ้ อร่อยมากครับ น่ากินมากครับ ทำเอง ฝีมือเราทำเองครับ ก็ชิ้นที่ 10 ครับ โอเค ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ชิ้นที่ 11 ครับ ชิ้นที่ 12 ชิ้นที่ 13 โอเค ชิ้นที่ 13 ครบแล้วครับ ชิ้นสุดท้ายครับ โอเค มันดูอร่อยมากนะครับ ลองไปหาทำดูที่บ้านของตัวเองนะครับ โอเค ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์ โอ้ ล้อเล่นครับ ล้อเล่นครับ ยังมีครับ ชิ้นที่ 14 โอ้โห เริ่มไม่ไหวครับ น้ำตาไหลนะครับ น้ำมูกไหลด้วยครับ ชิ้นที่ 15 แล้วครับ โอเคครับ เคี้ยวๆ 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 สู้ๆ ชิ้นที่ 16 โอ้โห เผ็ด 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 โอ้โห ไหวไหมเราอะ น่าจะไหวมั้ง ชิ้นที่ 17 ชิ้นที่ 18 ชิ้นที่ 19 โอ้ ชิ้นที่ 19 เรียบร้อยแล้ว เกือบ 20 ชิ้นแล้ว โอ้ อร่อยมากเลยครับ ลองไปหาทานที่บ้านดูนะครับ โอเคครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แซ่บเวอร์